ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราตั้งใจอย่างยิ่งเลยว่า คนที่เป็นแฟนรายการของเราจะเป็นคนที่มีความสุขตลอดไป
อืม
สุขทั้งกายสุขทั้งใจและที่สำคัญที่สุดก็สวยนานๆด้วย
แน่นอนครับเป็นรายการที่กำลังจะเชิญชวนทุกคนมีอายุยืนกันถึง100ปีด้วยเรื่องราวของการดูแลภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วคุณจะมีร่างกายที่แข็งแรงซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพด้วย
ค่ะ วันนี้ของที่จะให้
ครับ
จากหนังสือคำคมนะคะ
อือหือ
เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องไม่หยุดพัฒนา
เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนเนี่ยแหละ
ฮะ
ต้องไม่หยุดพัฒนา
เป็นมนุษย์หยุดพัฒนาย่อมไร้ค่าความเป็นคน
โห
นะคะ
พัฒนาของอาจารย์หมายถึงอะไรฮะ
ก็คือต้องมีอะไรที่ดีขึ้นอย่างน้อยหนึ่งอย่างในหนึ่งวัน
ดีขึ้น
เช่นมีความรู้อะไรเพิ่มเติมขึ้น
อืม
ได้ทำสิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเองดีขึ้น
อือหือ
อันนั้นเนี่ยนะคะ
มีคุณค่า
อย่างเช่นเราย้ายจากตึกเก่ามาอยู่ตึกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการพัฒนา
มีคนรัก อ่าฮะ หรือทำให้คนอื่นรอบข้างรักเรามากขึ้นก็ได้
ฮะเขาบอกว่าคนเราเกิดมาต้องหาทางเจริญไกล ต้องทำให้วันพรุ่งนี้ เราดีกว่า
อื
เกิดเป็นคนต้องรู้จักพัฒนาหยุดพัฒนาก็จะไร้ค่าความเป็นคน
ม ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้นะ
ถ้าเราตั้งใจฝึกฝนจริงๆนะคะ
ใช่แต่ถ้าหากชีวิตคุณมีอุปสรรคมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงมีพฤติกรรมหรือว่าการ อาการที่มันแบบมารบกวนใจก็อย่าใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นอุปสรรคเพราะว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาผ่านเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ54แล้วเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ถ้านับตอนนี้ก็สัก35 ปีแล้ว
โอ้โห35ปีดูแลสุขภาพยังไงมาตลอด
ก็ทานยา วันละ8 เม็ดมาตลอด
วันละ8เม็ดไอยาแก้แพ้อะไรเม็ดสีเหลืองๆมาฮะ
ไม่ค่ะขาวๆเหมือนข้าวสารค่ะ
ขาวๆ เขาเรียกยาอะไรครับอาจารย์อำไพครับ
มีเยอะค่ะสีขาวน่ะ
สีขาวมีเยอะนะฮะก็คือเรียกว่าเป็นกลุ่มยาแก้แพ้
แต่เป็นกลุ่มยาแก้แพ้กันแล้วกัน
ซึ่งขายดีมาก เพราะว่าคนไทยเป็นเยอะมากนะครับอันนี้แพ้อะไรครับ
แพ้แพ้ทุกอย่างเลยค่ะแพ้ฟันแพ้อาหารฟันทำกับข้าว
อืม
ฟันรถแล้วก็ น้ำหอมฝุ่นละออง
หมายถึงได้กลิ่นก็แพ้ แล้วถ้าเกิดยิ่งเจอหนักๆก็จะจาม
กระจาม กระจาม ค่ะ
แล้วมีจามมีอะไรอีกบ้างฮะ
จามคันตาคันจมูกทุกอย่าง
ไปจนถึงอวัยวะภายในไหมฮะเช่นแบบคอ
คอ เจ็บคอ
อืม
คันตาน้ำมูกไหล
รุนแรงที่สุดแค่ไหนฮะ
ต้องใส่แว่นอุ๊ยแล้วก็ต้องเอาเช็ดชู่
อืม
ยัดจมูกไว้ แล้วก็จะไปไหนก็จะเอาผ้าปิด
อ๋อ อือฮึ
เหมือนว่าคนเป็นหวัดตลอด
เหตุที่ทำให้มาเจอผลิตภัณฑ์ของ BIM
อ๋อ พอดีวันนั้น เจอดร.เสรี
เจอดรเสรี
ในโทรทัศน์
อ๋อ มีหน้าวันก่อนผมเห็นแกทักกับใครอยู่สักคนหนึ่งในโทรทัศน์
พอดีเจอพอดีก็เอ๊ะดรพูดอะไรอะไรแพ้ๆก็เลยเห็นเบอร์
ครับ
ก็เลยโทรเข้ามาก็มาเจอคุณสิ
อืม
แต่ดรบอกว่า44เราไม่รู้สี่อะไร
สี่สี่ อ่าฮะ
22แต่เข้าใจว่าเป็น44ก็เลยกิน
อ๋อเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
อืมก็คือไม่มีผลข้างเคียงอะไร
มีค่ะ
หมายถึงว่าในช่วงที่กิน3วันแรกเนี่ยวันละ8เม็ดเนี่ยมีอะไรข้างเคียงที่ลบไหม
คันตัวคัน
แต่ไม่ใช่คันจากการแพ้
ไม่ไอ้ตาจมูกน้ำตาเนี่ยไม่มีแต่มันคันตัว
อืมอืม
ผิว
คันผิว
ยิบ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 อาการยิบยิบ
ค่ะค่ะคันยิบยิบ
แตกสาวป่ะฮะ
ไม่ทราบนะ
แตกเนื้อสาว <laughs> เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับ
TH1 เยอะเกินนะครับมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
อืม อ่าฮะ
T helper 1นะฮะเยอะไปนะครับ
ครับ อืม
จริงๆเป็นตัวที่เราต้องการกระตุ้นแหละ
ครับ
เพื่อว่าจะไปลดไอ้ TH2 เพื่อจะรักษาอาการตรงนั้นแต่8แปลว่า8เม็ดมันเยอะไปสำหรับอาการตรงนี้
อือฮึ
แสดงว่าร่างกายของเราก็พร้อมจะตอบรับอยู่แล้วครับ
ซึ่งมันก็คือสร้างปริมาณเม็ดเลือดขาวที่กำลังพูดถึงเนี่ยสูงเกินไป
คือ สูงเกินไปครับ
อ๋อ
ก็ถ้าอย่างกรณีอย่างนี้ถ้า4เม็ดต่อวันก็อาจจะกำลังดี
จากวันนั้นจนถึงวันนี้35ปีใช่ไหมที่บอกว่าเป็นมานาน อันนี้ดีขึ้น มาสักเท่าไหร่แล้วครับ
เจอ <coughs> เจอ BIM ก็กินมาปี57มกรา จนถึงทุกวัน
ต้นปีที่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ต้นปี58ละ
ค่ะ
ปีหนึ่ง มีอะไรกลับมาย่างกลายแล้วไหมไอ้ภูมิแพ้
ไม่มีค่ะ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยก็ทานมาตลอดก็ไม่มีกระจามไม่มี
ฝุ่นควันมันไม่ได้ลดลงนะ
ไม่
ตอนนี้
ก็ปกติ
แต่ตอนนี้ไม่ได้4-4แล้วเนาะ
อ๋อตอนนี้ลดเหลือ
สอง
2ก็คือ
เช้าสองเย็นสอง
เช้า2เย็น2แทนนะครับซึ่งก็จริงๆเนี่ย44นี่ก็คือแค่ช่วงแรก
ช่วงแรกที่ไม่ <laughs>
ที่จำผิดเท่านั้นเองนะฮะแต่หลังจากนั้นพอปรับเข้ามาแล้วทุกวันนี้ก็ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องค่ะและก็ยังให้หลานทาน
เออ
น้ำมังคุดด้วย
โอ
เพราะห้ลานก็ภูมิแพ้ตรงคันคัน
อืมอืมอืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อุ้ยผิวสวย ผิวสวยหายคัน
หายคันด้วยผิวสวยขึ้นด้วย
ผิวสวยด้วย
อ๋อ
ข้อมูลในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะฮะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator โดยเพิ่มถึง 2 เท่าในเวลาเพียง 15 วัน หากใช้วันละ 4 แคปซูล ทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า 1 แคปซูลก่อนนอน 1 แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้น อาการรุนแรงก็ใช้เช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ 2 แคปซูลก่อนตอนเช้า 2 แคปซูลก่อนนอนแล้ว 7 วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น 6 แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
คุณแม่ปัจจุบันนี้อายุ75เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
10 ปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงก็นั่งถอนหญ้าอยู่งอเข่าอย่างนั้นนะโอ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเข่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำพออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
ครับ อืม อ่าฮะ อ่า
ทีนี้กะจะไปผ่าตัดจะเปลี่ยนข้อเข่า
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วคุณหมอบอกไงต้องผ่าตัด
ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้เอ๊ะทีนี้ทานขวดสีชมพูนั่นเข้าไป
อ๋อ BIM สีชมพูเข้าไป
ค่ะค่ะทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าไงตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่าอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยาย
ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขานั่นน่ะเท้าไป
เว็บ walker นะฮะตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นแหละ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างแล้วไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
อ่าฮะขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้น 3ได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านหัวเข่ามันจะดังออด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 
อ๋อ
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้สบาย
ครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช5ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
ส่วนเรื่องราวของ Operation BIM นั้น ถ้าเกิดท่านยังไม่รู้ซึ้งนะคะ ท่านก็โทรศัพท์มาคุยกับเราสิคะที่ 026464800 ค่ะ
หรือจะลองฝึกเข้าไปในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับผู้ใหญ่หลายคนอาจจะบอกว่าไม่ถนัดเรื่องอินเทอร์เน็ตฝึกได้ครับลองเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับลองถามลูกหลานของเรานะครับ bim100.com นั่นเองนะครับจำง่ายๆครับ
แล้วเราก็จะรู้เรื่องราวของการทำตัวเองให้เป็นคนสุขภาพดี แล้วสำหรับคนที่อยากจะสวยดู VTR ต่อไปนี้เลยค่ะ เป็น VTR ที่จะบอกว่าเราจะสวยได้อย่างไรจาก Gold Shape นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาก่อนละค่ะ
สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี 2539 และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า10 ปีที่แล้วนะครับได้ผ่านการทดสอบใน3สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง 18% ในเวลาเพียง 2 เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ 5.5% นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง 24% ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นลดไปถึง 24% นะครับในเวลา 8 สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ 6% นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว 27 ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน